การแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะคะ ใช้วิจารณญาณนะจ๊ะในการรับชมรับฟังค่ะ ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง7วันและ12ราศีนะคะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจ ของเขาคนนั้นในตอนนี้ นะคะ สิ่งที่ซ่อน ภายในใจ ของเขาคนนั้นในตอนนี้นะคะ รับพลังงานบวกนะคะ รับพลังงานดีด้วยกันนะคะ สวัสดีคนที่อยู่ในประเทศไทย ทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านนะคะ ที่มีใจรักนะคะ การดูดวงดูแรนดอมดู pick a card นะ เข้ามาแล้วนะ ฝากกดติดตามกด sub กระดิ่งติ๊งกลังให้แม่หมอคนนี้นะคะ คนดีคนเดิมของทุกคนด้วยนะ ยิ้มรับพลังงานดีๆนะ เขาบอกว่าถ้าเราอ่ะยิ้มรับพลังงานดีๆ หรือเราเจอสิ่งดีๆนะ ทั้งวันแหละเราก็จะมักเจอเรื่องราวดีๆในชีวิตเนาะ อ่ะสิ่งที่ซ่อนเนาะ ภายในใจ นะคะ ของเขาคนนั้นในตอนนี้ มาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ <gasps> เดส โอ้ไพ่ใบนี้เป็นเดสเนาะ เป็นการ จุติแล้วเริ่มต้นใหม่ เป็นการเหนื่อยเมื่อยล้า เป็นสิ่งที่มันครุ่นคิดอยู่ในใจเขา มีเรื่องภาวะพะวงให้ต้องคิด อยู่หลายอย่าง เพราะในตัวเขาเองอ่ะ ก็ทำงานได้รับผิดชอบค่อนข้างเยอะ วันหยุดไม่ได้หยุดน่ะ วันพักไม่ได้พัก เหนื่อยตลอดเวลา เขาคนนี้นะ มีเรื่องให้คิด ให้เคลียร์ ให้พูด ให้เจรจา หรือ เขาต้องทำงานเพื่อคนอื่นเยอะมากๆ บางครั้งอ่ะสิ่งที่เขาจะอธิบายให้กับคุณ ได้รับรู้หรือให้คุณได้ทราบ ฟังตรงเนี้ย มันยัง เหมือนคนคนนี้นะเขาก็ยังไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่นะคะ เขายังไม่มีความพร้อมสักเท่าไหร่ เพราะตัวเขาเองอ่ะ เหมือนมีสิ่งที่มันเก็บกดไว้ในจิตใจเขา ถ้าเขาจะพูดเนาะหรือจะบอกกับใครเนี่ย ความมั่นใจของเขามันต้องมีไงทางด้านเรื่องความรัก แต่เอาแล้วแต่แบบจะด้วยเหตุการณ์หรือเหตุผล หลายๆสาเหตุของเขา แต่ถามว่าคุณก็อยู่ในดวงใจเขาไหมก็อยู่ นะ ความเป็นโลกส่วนตัวของเขามันค่อนข้างเยอะ เห็นไหมเห็นเดทไหมไพ่ใบนี้ใบที่13นะของสำรับใหญ่ นะคะ นี่เป็นแค่ใบแรกนะที่เขารู้สึกโอ๊ยอยากจะพักผ่อนจังเลยอะ เหนื่อยจังเลยอะ ทำไมเหนื่อยอย่างนี้อะ อะไรที่มันเก็บความรู้สึกไว้เยอะๆนี่มันก็เหนื่อยเหมือนกันเนาะ <laughs> เหนื่อยอะท้อนะ บางอย่างบางเรื่องที่เขาเจอเขาก็รู้สึกท้อกับตัวเอง แต่ไม่พูดอะเนาะปากหนักอะเนาะ แต่คุณก็พอจะรู้แหละว่า เขาอะจริงๆเขาเป็นยังไง ถึงเขาไม่พูดใช่ไหม คุณก็สังเกตแหละแหมคุยกันมาดีลกันจอยกันจะไม่ทราบได้ยังไง โดยเฉพาะเรื่องเงินเนี่ย ถ้าเขามีปัญหาเขาก็จะไม่คุยให้คุณฟังหรอก เพราะคุณก็ต้องมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะ สวัสดีค่ะนะคะ เพราะคุณมีสิ่งที่ต้องรับผิดชอบ หรือมีสิ่งที่ต้องเก็บ หลายเรื่องหลายอย่าง รับผิดชอบในครอบครัวดูแลเป็นผู้นำเป็นหัวหน้าในครอบครัว เป็นหัวหน้าในองค์กร คล้ายๆเขานั่นแหละนะคะ รับศึกหนักเหมือนกันหลายๆอย่าง ใบแรกก็ คือมันเป็นความเก็บซ่อนความทุกข์ไว้อะ อยากจะเปิดเจยใจแทบขาดเลย แต่ไม่พูด เพราะคนที่รับรู้ก็ต้องเป็นคุณอะ เหมือนเขาจะเอาระบาย ความทุกข์มาให้คุณแล้วเขาก็รู้สึกว่า เขาเห็นแก่ตัวไหม เขาเห็นแก่ตัวไหม คือเขาไม่อยากเห็นแก่ตัว เขาไม่อยากเห็นแก่ตัวแล้วเขาก็ไม่อยากที่จะทำให้คุณเหนื่อย เพราะคุณมันมีความดีมากกว่าที่เขาจะต้องมาพูดในสิ่งที่บางทีก็มันก็เป็นเรื่องที่ไม่มีสาระเลยเนาะสำหรับเขา ทำไมเขาเป็นคนอย่างนี้วะ อะไรประมาณนี้คนคนนี้นะ คือต้องบอกก่อนว่า คุณและเขาอะจะเจอกันหรือจอยกันในรูปแบบที่มันเป็นเหมือนแบบค่อยๆสานสัมพันธ์ขึ้นไป หรือพัฒนาขึ้นไปในใจที่มัน เก็บอารมณ์เก็บความรู้สึก เก่งกันทั้งคู่ หรือแม้กระทั่งโมเมนต์ที่คุณก็ไม่พูดเขาก็ไม่พูดแล้วก็ไม่ได้อยากให้รับรู้กันมากอะ เป็นความรักความผูกพันแล้วที่เป็นผู้ใหญ่ Justice ก็เป็นคนตรงด้วย อารมณ์ตอนเนี้ยมันเหมือนว่าเขาก็ฉุนเฉียวหงุดหงิดเหมือนกันนะ นอนน้อยพักผ่อนน้อยทำงานเยอะดีลกับคนเยอะแล้วมีคนพูดจาไม่รู้เรื่องกับเขา เขาก็เลยรู้สึกว่าถ้าเขาได้คุยกับคุณนะมันก็จะดีแต่ขอให้อารมณ์ที่เขาดิ่งเนี่ยวางลงไว้ก่อน เพราะคนนี้ตรงจังเลย ตรงจนทำให้เขาเดือดร้อนอ่ะ อยากจะหลุดพ้นจากความตรงนี้เหมือนกัน บางครั้งคำพูดเขามันจะเป็นนายเขา หรือสอนเขา ทำให้ภาพลักษณ์ของเขามันดูแย่ที่ผ่านมา แล้วการดีลงานการติดต่อการประสานงานของเขามันก็ เหมือนจะมีอุปสรรคเลยนะในช่วงนี้นะเหมือนเขาดวงตกด้วยแหละเนี่ยเดสนะ ถ้าเขาพูดคือตอนนี้เขาใช้สติหรือการไตร่ตรอง คิดว่าจะต้องทำอะไร ถ้าเขาพูดไม่ดีไปทุกอย่างมันจะพังลง อย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่า คือการสนใจคุณกับเขามันน้อยลงเนาะหรือเขาเป็นคนที่อยากจะเรียกร้องความสนใจจากคุณนะคะอยากมาก อยากจะเรียกร้องความสนใจอยากมาก อยากจะให้คุณเข้าใจว่า ตอนนี้เขาเหนื่อยนะเขาท้อมากๆเนาะแต่เขาจะเริ่มต้นยังไงก่อน <laughs> เพราะคุณมันเป็นคนสดใสมากกว่าที่เขาจะพูด อะไรบางมุมที่มันแย่ๆให้คุณฟังไง ไอ้ปัญหาที่มันเป็นเรื่องแบบเนี้ย เขาแก้ไขได้แต่เขาใช้เวลาในตอนนี้มันมีเรื่องจุกจิกหัวใจอะ นิดหนึ่งเนาะ เออ เครียดเป็นคนเครียดง่ายในช่วงนี้ชอบดื่มกาแฟดำไหมชอบดื่มพวกกาแฟเพื่อบำบัดทำให้จิตใจร่าเริงหรือ เขาเรียกว่าอะไร Hello นะคะหรือช็อกโกแลต อะไรที่ทำให้หวานๆคนคนนี้นะ เออจริงๆอะถ้าเขาไม่ทำงานเยอะเขาเป็นคนน่ารักสดใสนะโรแมนติกคนหนึ่งแหละแหมมันก็ใช่แหละ เขามองคุณว่าโรแมนติกคุณเป็นคนใจดีเนาะ สิ่งที่ซ่อนภายในใจเขาอะเขามีหมื่นล้านคำที่อยากจะพูดให้คุณฟัง ความดื้อของเขา ความไม่ฟังของเขา ความเชื่อมั่นและมั่นหน้าของเขามันทำให้เขาเหนื่อยจังเลยอะ ทำไมคุณไม่เหนื่อยอะอะไรอย่างเงี้ยทำไมคุณถึงไม่เหนื่อยทำไมเขาเหนื่อยอะ เขารู้สึกเหนื่อยแล้วเขารู้สึกท้อนะ ด้วยความที่เขา ไม่ได้ค่ะไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง ถ้าเขาเป็นตัวของตัวเองทุกอย่างมันก็ จะ ดีขึ้นมากอะไรเงี้ย นะคะ เขาอยากต้องการกำลังใจที่ดีๆจากใครสักคนหรือใครบางใครเข้ามาแล้วฝากกดติดตามเลิฟยูนะสิ่งที่ซ่อนภายในใจของเขาคือความรู้สึกเสน่หาหรือต้องการที่จะคบหรือพบเจอคุณเพราะคุณคือ safe zone ที่ดีในความรู้สึกของเขาแต่เขาก็ยังมีมาดมีเชิงมีฟอร์มของเขาปิดกั้นความรู้สึกไว้เพราะว่าความรู้สึกของเขาที่มันแย่ๆในความสัมพันธ์ของเขาที่ผ่านมามันเป็นความสัมพันธ์ที่แย่ เขาทนุถนอมคุณไว้เพราะเขารู้ว่า คุณมีค่ามากพอที่จะต้องทนุถนอม ค่าของคุณมันอยู่ที่ตัวคุณ หรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณทำให้กับเขาอะ มันมากเกินกว่าที่เขาจะต้องมาพูดเรื่องเครียดให้คุณฟังใช่คุณมีความสดใส energy ดีมากพลังงานบวกอะ จักรวาลอะ ส่งคุณให้เขาได้เจอกันและพลังงานบวกของคุณทำให้ทุกอย่างมันจอยขึ้น ทำให้ทุกอย่างมันมีความสัมพันธภาพกันดีมากขึ้น อะไรก็แล้วแต่หรืออะไรก็ตามที่มันเกิดระหว่างคุณกับเขานะ มันมีที่ สิ่งที่ เขาผุดมันอยู่ในใจ นะคะตัวคุณเป็นคนง่ายๆเรียบๆสบายๆไม่คาดหวังอะไรเยอะกับเรื่องความรัก ถึงแม้อยากจะพูดอยากจะเจรจาแต่ก็กลัวเขาจะเสียใจ เป็นคนที่รักษาน้ำใจคน เป็นคนที่มองเกมออกในด้านเรื่องความรัก เป็นคนที่ค่อนข้างที่ถ้าใครได้สัมผัสอีกมุมมองของคุณ คุณจะเป็นคนที่เรียบง่ายสบายๆมาก นี่คือตัวคุณธรรมชาติของคุณอะ ธรรมชาติของคุณที่คุณเป็น ถึงแม้เบื้องหน้าคุณอาจจะเป็นคนเย่อหยิ่งมีศักดิ์ศรีของคุณ ก็คล้ายๆกันจ้ะ แต่คุณจะเก็บรายละเอียดทุกเม็ดที่อยู่กับเขาหรืออยู่อะไรก็ตามที่เขาทำ แม้แต่กระทั่งรายละเอียดที่เขา short note คุณก็จะทำเพราะคุณมีความละเอียดละออ เข้าถึงง่ายไม่ได้เป็นคนที่มีความลับเยอะ คุณน่ะ เอาง่ายๆนะ เขาอะ ตัวเขาเองอะ เหมือนคนเป็นคนเรื่องเยอะ เรื่องเยอะ ทำอะไรก็เยอะ กว่าจะทำอะไรได้ กว่าจะวางแผนการลับในใจได้ กว่าจะวางระบบระเบียบในใจได้ ก็มีปัญหาเยอะเหมือนกัน ไม่ใช่ไม่มีปัญหานะ เขาถึงได้เลือกที่จะเงียบไง เลือกที่จะไม่ยุ่งวุ่นวายกับใคร เพราะปัญหาของเขาอ่ะ มันต้องแก้ไปทีละเปราะโดยการใช้สติและปัญญา ใช้สติและปัญญาในการแก้ไข ดิวลูกน้อง ดิวเจ้านาย หรือดิวในองค์กร งานผิดพลาดผิดหวัง นะคะ เขารู้ว่าการที่เขาไม่ต้องเร่งรีบ หรือค่อยๆพัฒนากับคุณไป ทำให้เรียนรู้ธรรมชาติของบุคลิกของคุณด้วย หรือนิสัยใจคอที่แท้จริง ไม่ปลอมไม่เฟก คนเราถ้าปลอมเฟกจะอยู่ด้วยกันไม่นานค่ะ แต่งตัวดีด้วยไม่นาน อยู่ด้วยกันด้วยไม่นาน หรือไลฟ์สไตล์มันไม่มีความตรงกันเลย อันนี้ค่ะ สิ่งที่เขาคิดมาตลอดเนาะ ตอนนี้เขามีความตึงเครียดเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามสิ่งที่อยู่ในใจ ถ้าใครบางคนที่อยู่แดนไกลกัน หรือไม่ได้ดูดีลกันหรือพูดกันเนี่ย กลับมาคุยกันจะดีมากๆเนาะ เพราะว่าตัวเขาก็มีความเสน่หาในตัวคุณมากนะ ตัวคุณบอกได้เลยพลังงานคุณดีดีเนาะ เป็นพลังงานของคนใจดี มีความรักความเมตตา ให้กับบุคคลรอบข้างหรือกับคนข้างๆคุณ เขารู้ซึ้งถึงความรักที่คุณให้ เขาอยากจะมอบใจนี้ให้กับคุณมากๆนะคะ เขาอยากมอบใจที่มันเป็น สิ่งที่เขาเคยรู้ และสิ่งที่เขาเคยเห็นมาตลอดเนี่ย เขาอยากมอบใจให้นะคะ อะไรที่มันผ่านไปอ่ะ มันเหมือนแบบตัวเขาก็วุ่นวายเนาะ สับสนท้อแท้ใจ แม้กระทั่งเรื่องความรักอ่ะ เขาไม่มีความกล้าเลยนะ ที่จะฉุดดึงตัวเองขึ้นมา เขามันตกหลุมพรางของความทุกข์อยู่ เขากำลังใช้สติเรียบเรียงความกล้าของเขาที่จะทำบางอย่างให้มันสำเร็จ เป็นคนเก่งค่ะ แต่ขาดความมั่นใจเพราะคำพูดคน ความเก่งของเขาถึงแม้เขาจะไม่ได้อธิบายหรือไม่ได้พูดให้ใครฟังมาก เป็นความเก่งที่เก็บซ่อนความรู้สึกไว้เยอะมากๆ สิ่งต่างๆที่มันเกิด สิ่งต่างๆที่มันเป็น หรือใจความต่างๆที่มันเป็น มันก็เรียกว่าความรัก คุณค่าของความรักนะคะ คุณค่าของความรัก คุณค่าของความรู้สึก จริงๆอย่างที่คุณพูดมันถูกต้องแล้ว เป็นตัวของตัวเองอะใช่ของตัวเอง เขาอะตอนนี้นะบอกได้เลยนะขาดความเป็นตัวของตัวเองและขาดความมั่นใจเพราะคำพูดของคนมาบั่นทอนให้เขา ที่เขาอยู่ทุกวันนี้ได้หรือที่เขามีทุกวันนี้ได้ก็คุณนะ คุณคอยกระตุ้นความรู้สึกของเขา จุดประกายความรู้สึกที่มันแย่ๆของเขา ทำทุกวิถีทางให้เขาได้รู้รับรู้ถึงตัวตนอันแท้จริงของเขา อันนี้คือตัวคุณค่ะ ที่เขามองแล้วเขาก็รู้สึกว่า มันน้อยเนาะที่จะเข้าใจเขา เพราะเขาก็เป็นคนที่ มันเยอะๆกับชีวิตอยู่แล้วอะคนนะพอมันเยอะๆกับชีวิตอะ มันก็เลยรู้สึกว่าถ้าเป็นคนเก่าของคุณใช่ไหม หรือคนดีคนเดิมคนเก่าที่อยู่ในใจคุณเนาะ เขามีเรื่องท้อเรื่องเครียดค่ะ มีเรื่องสับสนใจ อยากจะมากลับมาคืนดีกับคุณค่ะ อยากจะกลับมาคืนดี อยากจะกลับมาจอยหรือมาพูดสนทนา ให้คุณได้รู้สึกถึงเบื้องลึกในใจเขานะคะ มันเป็นใน ใน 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 เป็นใน ในสิ่งที่มันเป็นแบบนี้ แล้วอะไรก็แล้วแต่ แล้วอะไรก็ตามที่มันเป็นเนาะ มันเหมือนแบบ มันเป็นเหมือนสิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้ว เขาเรียบเรียงอยู่แล้ว แต่มันเหมือนตอนนี้เขานิ่ง เขาเฉย เพราะเขาเหนื่อย เขาเบื่อ ไม่ว่าจะเบื่อสังคมเขา มันไม่ใช่คุณนะ มันไม่ใช่คุณที่ทำให้เขาวุ่นวาย แต่ตัวที่วุ่นวายก็คือตัวเขาเอง เพราะสังคมของเขาด้วยแหละ อ่ะ ให้ไพ่นำทางเนาะ เช็คพลังงานเขาหน่อยไหมทุกคน เช็คไหม เช็คดิเถอะเนาะ วุ่นวายจังเลย หลุดออกจากสิ่งที่มันเป็นแบบนั้นเนี่ย Queen of Cup ในที่ทำงานมีแต่คนที่มากหน้าหลายตา แล้วก็ มีแต่เครื่องประโคม ความสำเร็จ เวลา จะทำอะไรอ่ะ มันเหมือนแบบ ไม่สำเร็จ ต้องตามใจเจ้านายที่เป็นลักษณะแบบเนี้ย หรือทำงานกับองค์กรที่จะเป็นลักษณะแบบนี้ยิน คนมันเยอะ มันวุ่นวายอ่ะ มันก็เลยทำให้ชีวิตเขาสับสนเยอะมากมาย นะ แต่บอกได้เลยว่าเขาใช้สติมากเพื่อที่จะ control หรือควบคุม ถ้าเขามีเจ้านายผู้หญิงเนี่ย เจ้านายผู้หญิงจุกจิกกับเขาจนน่ารำคาญ แล้วเขาก็ใช้ความมึนอันดื้อด้านของเขา เพราะเขาเป็นอะไรธาตุลมคุณธาตุลมก็ดื้ออยู่แล้ว ดื้อเกิน อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นะคะ และเนี่ยนะคะ อยากจะ Hermit เหลือเกินเนี่ย ดีไม่ดีอยากจะสะบัดตูดแหละ จากที่ทำงานเก่าทำงานเดิม เพื่อที่จะมาหาความสุขหรือมาหาคุณก็ได้ เนี่ยคือเขา คนคนนี้แก้ไขตัวเองได้นะ ไม่ถึงกับขนาดที่ว่าคุณกับเขาจะต้องเลิกหรือไม่เจอกัน เขาสามารถเปลี่ยนแปลงและแก้ไขตัวเองได้ The Hermit เขาใช้ความนิ่งเพื่อสยบปัญหา แม้กระทั่งตัวคุณก็ใช้ความนิ่งเหมือนกัน ผิดจ้ะ ไม่ได้ใช้ความนิ่งจ้ะ เป็นเพราะว่าฉันไม่เอาคุณค่ะ อะไรอย่างเงี้ย นี่มันคือตัวคุณเนาะ นี่ ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์ที่กราฟเส้นตรงมาก เส้นขนานมันเหมือนแบบ มันคนอ่านก็อธิบายในมุมที่เขาเป็นเฟลมาก ทางที่ดีนะ คุณทักทายไปคุยกับเขาหน่อยเถอะ เขาก็อยากที่จะคุยกับคุณเด้อ อยากที่จะเปิดใจ อยากที่จะคุย อยากที่จะเจรจา แชร์ในสิ่งที่มุมอีกมุมหนึ่งที่เขาเป็น นะ ถ้าคุณมีน้ำจิตน้ำใจก็ทักเข้าไปหน่อย ให้เขามีกำลังใจหน่อย คุณก็คือ safe zone ที่ดีให้กับเขา คุณคือทุกสิ่งให้กับเขานะคะ สิ่งที่มันเกิดเขาก็เรียบเรียงปัญหาที่มันเกิดแล้ว ไม่ใช่ว่าตูมแล้วมันเกิดขึ้นแล้วเขาไม่แก้ไข เขาก็แก้ไข แต่มันก็คงใช้จังหวะเวลาของตัวเองอะ บางคนมันก็ต้องค่อยๆแก้ไขไปเนาะ เรื่องบางเรื่องอะ เนี่ยคือตัวเขาซ่อนในใจเรื่องความทุกข์ เรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องคนรัก สุขภาพ คนรักก็อาจจะคนในครอบครัวต้องหาเงินหมุนเงินของเขา ถ้าถามเป็นใบแรกคือคนดวงตกค่ะ ทำอะไรก็ไม่ประสบความสำเร็จนะคะ ทำยังไงก็ไม่ประสบความสำเร็จ และทำยังไงก็ยังไม่แฮปปี้เท่าไหร่คือตัวเขา ทำทุกวิถีทางค่ะ ที่ให้เจอเขาก็ดีที่สุด เพราะตอนนี้เขากำลัง Tower อยู่เลย กำลังเหนื่อยท้อแท้ใจ กำลังถูกที่บ้านรุมเร้า หรือกำลังถูกสังคมเนี่ยเป็นปัจจัยเกี่ยวกับด้านเรื่องเงินรุมเร้าเขา เขาต้องการคนที่จะเข้ามา support และเข้าใจเขาณตอนนั้นนะ เขาต้องการคนที่จะเข้ามา support และเข้าใจเขาตรงนั้น ตอนนี้คนที่จะเข้ามาก็คือขอนิ่งๆ ก็คือคุณอะ มาดนิ่งของคุณทำให้เขาตื่นรู้ตื่นเห็น ทางความรู้สึกและจิตวิญญาณนะคะ ทางความรู้สึกและจิตวิญญาณ พลังงานนี้เป็นของคุณค่ะ เขาก็คิดว่าถ้าคุณรักเขาจริงอ่ะคุณก็ต้องกระเสือกกระสนดิ้นรนในการติดต่อเขาให้ได้ ประมาณเนี้ย ก็ถ้าถามมีเย่อหยิ่งไหมแน่นอนอีโก้เย่อหยิ่งศักดิ์ศรีเยอะเยอะเกิน มีชาวราศีกุมเมถุนตุล พฤษภกันมังกรมีนกรกฎพิจิกอยู่ใน random นี้ค่ะ พลังงานความเก่งกาจความสามารถโดดเด่น พร้อมฟาดฟาดมุ่งทะยานของคุณ <laughs> ทำให้เขาตราตรึงหัวใจ และทำให้เขาหยุดมองคุณณบัดนาว เขาไม่เคยคิดว่าตัวเขาจะต้องมานั่งหยุดมองคนอะไรแบบคุณเลย เพราะคุณก็ไม่ได้มีอะไรที่มันโดดเด่นกว่าคนอื่น แต่บอกไว้เลยว่า สิ่งที่คุณมีคนอื่นไม่มี สนใจดูแลทักไป ถึงแม้เขาชั่วโมงนั้นเขาก็ไม่ได้อยากคุยกับคุณเด้อ คุณก็พยายามที่จะซื้อใจเขาเข้าถึงเขาเข้ากลืนในความรู้สึกเขา ซึ่งมองแล้วว่าคุณเป็นคนเก่งคนหนึ่ง คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่งที่น่ายอมรับคนหนึ่ง นะคะ คือเหมือนเราไปจีบเขาก่อนปะ สนใจเขามากๆอ่ะ มีมุมที่มันสนใจเขา มีมุมที่อ่อนโยนและละเอียดอ่อน มีมุมที่ซื้อใจเขาได้ความดีของเรา นะคะ ความผิดพลาดความผิดหวังของเราอ่ะ ของคุณอ่ะ เคยสอนคุณเป็นประสบการณ์ ถ้าจะรักใครต้อง Magician มี Infinity และมีความใส่ใจไม่ได้แค่พูดแค่นั้น กระทำให้เห็นด้วย นะคะ พลังแห่ง Magician น่ะ มันจะทำให้คุณสำเร็จ เพราะเจ้าชะตาคือตัวคุณเป็น Magician เนาะ ตัวเขาเป็น Death เนี่ย มันมาผสมกัน มันก็หมายความว่าคุณจะเป็นคนที่นำทางหรือชี้ ทำให้เขายอมคุณ เป็นสิ่งที่เป็นราชสีห์ตัวเนี้ย เขากำลังจะยอมคุณแหละ ถึงเขาจะมีอีโก้หรือมีกำแพงชีวิตเขามาก แต่เขาจะยอมคนอย่างคุณ เพื่อไม่ให้ คิดอะไรเยอะกับชีวิต เขาขอบคุณเนาะที่ยังมีคุณอยู่ข้างๆ เขาเหนื่อยเขาท้อมากนะ เขาอยากร้องไห้จังเลย ถ้าเป็นไปได้ทักไปหาเขาหน่อยเนาะ เขาก็ต้องการกำลังใจเนาะ จะไม่ได้เกี่ยวกับคุณก็ได้ ความที่เขาอยากเป็นแบบนี้เขาอาจจะเหมือนแบบมีปัญหาที่มันสะสมเยอะ และควบคุมตัวเองไม่ได้ คุยคนอื่นไม่ได้ ถึงแม้บางทีอ่ะ เขาไม่ได้พูดกับคุณนะ แต่คุณรู้ไหมว่า เขาก็อยากได้น้ำใจจากคุณ น้ำใจไม่ต้องเป็นเก้าเหรียญเงินทองหรอกค่ะ เป็นคำพูดดีๆ ส่งความคิดถึงไปหากัน เป็นอะไรที่ทำให้รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยหัวใจ อะไรก็ได้ในเฉพาะเขาเป็นคนขี้เกรงใจ ถ้าจะให้เขามานั่งพูดก็คงไม่พูดหรอกค่ะ เขาไม่ได้เหมือนคุณเป็นนักพูดนักเจรจา นักขายตัวยงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เป็นนักพูดนักเจรจานักขาย ขายอะไร ขายสินค้า Product คุณเป็นคนพูดเก่ง เขาไม่อยากพูดเขาต้องปิดวาจาของเขาไว้เพราะเขาจะพลาดคนชอบมองเขาไปในทางผิดพลาด จริงๆก่อนหน้านั้นเขาก็เป็นคนพูดเนาะแต่ถ้าเขาไม่อยากที่จะพูดอะไรเยอะเพราะเขากลัวคนผิดพลาด กลัวคนเอาเขาไปพูดที่ไม่ดี นะคะความสุขโดยแท้จริงเขามองคุณ เขามองทุกอย่างที่เป็นคุณในตัวคุณ คุณเป็น เหมือน สิ่งแทนใจที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะพัฒนาหรือปลูกตัวเองขึ้นไป คุณคือสิ่งที่มหัศจรรย์หรือสิ่งที่รอบคอบมากสำหรับเขา และสิ่งที่มัน มีตอนเนี้ยมันเรียกว่าความรักสำหรับเขาเลย พลังงานนี้มันตรงกับคุณมากๆนะใช้วิจารณญาณนะจ๊ะ อยากได้ใบหน้าสวยๆหล่อๆของคุณด้วย หรือแม้จะได้ เขาเรียกว่าอะไร การปฏิสัมพันธ์ที่ ยังไม่ได้ชัดเจนมากแต่รู้ไว้เลยห้วงคำนึงความคิดถึงเขามี นิ่งหยุดมอง ทุกอย่างแหละคุณเป็นทุกอย่างในใจเขาคุณทำให้เขายิ้มได้ในทุกๆวันคุณคือ safe zone หรือแรงบันดาลใจสิ่งที่ซ่อนภายในใจคือความทุกข์ รอสักพักหนึ่งนะเขาจะมาพูดบอกรักคุณให้เขาเคลียร์งานก่อน ถ้าเขาเคลียร์งานได้เขาก็จะทำความสัมพันธ์ที่มีเนี่ยให้มันชัดเจนก้าวกระโดดออกไปไม่ให้เป็นแบบนี้เพราะเขารู้ว่าความสัมพันธ์น่ะมันจะต้องก้าวกระโดดออกไปเนาะแล้วก็จะต้อง safe zone ในความรู้สึกที่จริงจัง ไม่ใช่มีคนใดคนหนึ่งที่จะต้องพยายามอย่างคุณ เขาก็ต้องพยายามด้วยเช่นกันฉะนั้นความรักอะถ้ามันพยายามมันจะเหนื่อยถ้ามีอีกฝ่ายหนึ่ง รู้ซึ้งถึงคุณค่าหรือเข้าหาการเดินเข้าหาบ้างมันก็จะไม่เหนื่อยเขารู้ดีเพราะเขาเคยเจอปัญหานี้มาก่อนค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะแรนดอมนี้สิ่งที่ซ่อนภายในใจเขาเนี่ยที่เขาอยากจะพูดบอกคุณขอบคุณขอโทษถ้าดื้อไป แอบส่องแอบมองรู้สึก เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำที่ผ่านมาวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะบ๊ายบายค่ะ